ครับสวัสดีครับ คลิปที่ทำขึ้นนี้นะครับ จะเป็นเครื่องเตือนใจหรืออุทาหรณ์ สำหรับผู้ที่ไม่รู้ ในกรณีที่ประตู รถนะครับวีโก้นะครับโตโยต้าวีโก้4ประตูเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไม่สามารถเปิด ประตู ห้องผู้โดยสารด้านหลังหรือประตู4ประตูประตูหลังเนี่ยจะเปิดไม่ได้ จากด้านใน ด้านนอกเปิดได้ เปิดเข้ามาได้ ทั้งที่เราเปิด central lock แล้วเนี่ยสมมติว่าเราเปิด เรากด central lock เนี่ย มันทำงานนะครับ แต่ประตูด้านในเนี่ยมันจะฟรีตัว ไม่สามารถเปิดได้มันจะฟรีไม่มีน้ำหนักฟรีตัวนะครับ แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปที่ ร้านกลอนประตู นะครับ แล้วก็จะเสียเงินนะครับ ถ้าได้ช่างดีช่างก็จะแนะนำในสิ่งที่ดีๆ แต่ถ้าได้ช่างขี้โกง ช่าง ก็จะ รื้อนะครับจะรื้อถอดตัวนี้ของเราออกมา จะอ้างว่ากรข้างในเนี่ยมันหัก เดี๋ยวจะรื้อถอดออกมาหมดเลยเสร็จแล้วก็มีน็อตอยู่ตรงนี้ นะครับหกเหลี่ยม3ตัวครับเมื่อถอดออกมาแล้ว นะครับอย่างที่ผมเจอเนี่ยก็จะถือ ช่างอีกคนนึงก็จะถือ ชุดเนี้ยชุดที่อยู่ด้านในเนี่ยเข้าไปในร้านว่าเอาไปซ่อมเดินไปแป๊บเดียวแล้วก็เดินออกมาแต่ คิดค่า ทำ800นะครับ โดยช่างจะอ้างว่าถ้าซ่อม800แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ประมาณ 3,000 กว่า หรือ 2,000 กว่า นะครับ เมื่อช่างเปิดออกมาถอดออกมาแล้วเนี่ยก็เลยลองขอทดสอบดูดึง คัน เปิดประตูนะครับ ตัว สาย สลิงอ่ะที่มันดึงกับตัว ล็อกนะครับมันทำงานปกติเราก็เอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันยังทำงานอยู่แล้วทำไมประตูไม่เปิด ก็เลยมาหาสาเหตุครับ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยง่ายๆครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ที่ล็อกกันเด็กนะครับล็อกกันเด็กนะครับประตูเนี้ย เขาจะบอกไว้เราไม่ได้ศึกษาครับเราไม่รู้มาก่อนนะครับมันเสียค่าโง่ไปแล้ว800ในตำแหน่งล็อกประตูไม่สามารถ เปิดจากภายในได้ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้สนใจอ่ะ คือมันเปิดได้มาแต่ไหนแต่ไรแต่บางครั้งเราเอารถไปล้าง เขาอาจจะ เด็กล้างรถอาจจะเอาผ้าไปลูบโดน อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มันล็อกอย่างนี้ครับมันจะเนี่ยครับล็อกแล้วมันจะไม่สามารถเปิดได้นะครับถ้าประตูไม่พังจริงๆนะครับ เบื้องต้นเนี่ยครับเนี่ย เราจะดึงคันล็อกแล้วเนี่ยดึงที่ล็อกมันก็จะไม่สามารถเปิดได้มันจะฟรีตัวนะครับ เนี่ยมันจะฟรีตัว นะครับแต่เปิดด้านนอกได้นี่ครับเปิดด้านนอกได้ แต่ถ้าเราเอา สลักนี้ยกขึ้นครับ นี่ครับสลักนี้นะยกขึ้นนะ ปิดปุ๊บ นะครับ เราล็อกปึ๊บนะครับหรือเราปลดล็อกจาก central lock 4ประตูจะเปิดพร้อมกัน นะครับพอเรามาเปิด ดึงนะครับเปิดได้ปกติครับนี่อะไรครับเรียกเสียค่าโง่ผมเสียค่าโง่ไปแล้วผมก็เลยจะทำคลิปต่อไปจะได้ไม่ต้องหลอกลวงใคร นะครับถ้าสลักเขาไม่เสียนะครับถ้าตัวไหนไม่เสียจริงๆแต่ผมถอดดูแล้วผมดู สลักด้านในเนี่ย ไม่ได้เสียนะครับแต่เป็นเพราะตัวเนี้ย คาดว่านะครับเป็นเพราะตัวเนี้ย มันสลักมันอาจจะเลื่อนลงแล้วเราไม่รู้เขาก็จะไปถึงปุ๊บเขาจะบอก800เลย เราก็ ความไม่รู้เนาะเราก็ให้เขาซ่อมเลย แต่จะมีจังหวะที่ประกอบเมื่อประกอบใส่เนี่ย ช่างจะอ้างว่าเนี่ยเป็นบ่อยรถโตโยต้าวีโก้เนี่ยคันนี้บ่อยมากไอ้ยี่ห้อเนี้ยจะเป็นประตูเนี้ยจะ ก่อนจะเสียไวจะเสีย หาย แล้วจะซ่อมเยอะคือตัวในเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกจะหักง่าย ทั้งที่จริงแล้วอ่ะ พอช่างประกอบเสร็จ โดยที่เราเป็นคนช่างสังเกตนะครับ ก็เลย ดูวิธีทำไงเพราะว่าตั้ง800อ่ะวิธีทำมันต้อง ยุ่งยากแน่เราคิดไว้นะ พอเราดูแล้วเนี่ยเห็นเราแอบดูเรา เห็นช่างปลดล็อกตัวนี้ครับปลดขึ้นมา เสร็จแล้วก็ใส่ มันก็ใช้ได้ปกติครับ เราก็เลยบอกมันเป็นเสียค่าโง่แต่ถ้าเราออกคลิปนี้ไปต่อไปช่างประเภทนี้ ก็จะไม่สามารถ หากินแบบ เอาเปรียบหรือว่าหลอกถ้า ประชาชนได้ ถ้าเป็นช่างที่ดีเขาก็จะแนะนำว่าอ๋อมันเป็นตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะแนะนำได้ครับ แต่ถ้าเป็นช่างขี้โกงก็ จะทำแบบ ถอดทำเหมือนกับซ่อมใหญ่ครับแล้วก็ค่าซ่อมก็แพง ต่อไปนะครับ กรณีนี้ ช่างขอ ค่าซ่อม400ในกรณีที่ สวิตช์กุญแจเราเนี่ยถ่านหมด หรือรีโมทไม่ทำงานเพราะมัน รีโมทไม่ทำงานเพราะส่วนใหญ่คนที่ใช้รถที่มีรีโมทเนี่ยจะไม่มาสนใจแล้วกุญแจตัวเนี้ยนะรูกุญแจเนี่ย จะไม่เคยเปิดใช้เลย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ รีโมทเปิดรถหรือปิดล็อกรถ แต่ เราจะเสียรู้ ช่างก็ตรงที่ว่า400นี่แหละก็เลยเอ๊ะ พอจับพิรุธได้ตั้งแต่ตอนประตูหลัง นะครับจากคลิปที่ผ่านมาประตูหลังแล้วที่ว่าโดน ไป800อ่ะก็เลยมานั่งสังเกตดู ก็ เลยคุย ก็ว่าเอ๊ะทำไมประตูเนี้ยมันเปิดไม่ได้เนี่ยช่างบอกจะซ่อมไหม ถ้ารีโมทมันไม่ทำงานแล้วใช้สวิตช์ตัวนี้เสียบเข้าไปเนี่ยที่เราใช้บ่อยๆกับสวิตช์สตาร์ทเนี่ย เปิดแล้วมันไม่ทำงานเนี่ยมันหมุนใช้ประจำกุญแจดอกที่เราใช้ประจำเนี่ยครับ นานๆมันจะเปิดไม่ได้ครับปกติ มันจะเปิดไม่ได้เลยถ้าเราไม่เคยเปิดเลยนะครับ แต่ถ้าเราเคยเปิดบ่อยๆมันก็จะใช้งานได้ตลอดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ เนี่ยมันมีเดือยอยู่ข้างล่างเนี่ยมันสึก เราใช้งานบ่อยๆแต่ตรงเนี้ยในรูนี้มันไม่สึก มันเลยเข้ากันไม่ได้พอเสียบอันนี้ใช้งานไม่เคยใช้งานเลย แต่ รีโมทเนี่ยสวิตช์ เราใช้งานตลอดมันก็จะมีการสึกหรอนะครับเนี่ย วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ สมมติว่าเราเปิดไม่ได้วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะ เราก็เอากุญแจสำรองเรามาเปิด นี่ครับ นี่ครับมันเปิดได้ทันทีเลยเนี่ยปิดเปิดได้สบายเลย นี่ครับ เพราะเคยตกใจ เอาสวิตช์ที่ใช้บ่อยๆกุญแจที่ใช้บ่อยๆเนี่ยมันไม่ทำงานตอนนี้มันทำงานแล้วครับเพราะว่ามันมีรอยเนี่ยครับไม่ทำงานแล้ว เนี่ย เพราะมันมีรูเดือยที่มันสึกครับ เนี่ยสังเกตดูมันจะมีเห็นไหมครับมันจะคม เดือยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย จะคม ให้เอากุญแจสำรองมาเปิดครับมันจะเปิดได้ พอเปิดได้แล้วต่อไปเราก็สามารถที่จะใช้กุญแจ ที่เราใช้ประจำเนี่ยมาเปิดได้ครับ เพราะความตกใจครับตอนแรกเขาก็จะช่างก็จะบอกว่าค่าซ่อม400สำหรับประตูหน้านะครับ ที่ว่าใช้กุญแจเปิดไม่ได้ เกือบเสียรู้ครับแต่เริ่มไม่ยอมซ่อมเพราะเห็นตอนซ่อมประตูหลังแล้วก็เลย ไม่ซ่อม ก็เลยจะไปศึกษาดูเองพอมาศึกษาโอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช้กุญแจสำรองมาเปิดครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเปิดแล้วเนี่ย ต่อไปก็สามารถใช้กุญแจที่มันสึกเนี่ยมาเปิดได้ เนี่ย มาเปิดได้เหมือนเดิมครับเนี่ย เห็นไหมเสียงลั่นเห็นไหมครับ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเปิดไม่ได้ครับเพราะมันไม่เคยใช้งาน เพราะเราไม่สนใจใช้กับมันทำให้มันสึก ครับ ครับคลิปนี้แค่นี้ครับเทคนิคง่ายๆสำหรับการแก้ปัญหา เบื้องต้นในการตรวจสอบนะครับอย่าเพิ่งไปเข้าหาช่าง กลอนประตู ถ้าช่างดีก็ดีไปแต่ช่างไม่ดี ก็หลอกกินเงินเราไปเฉยๆ โดยที่ว่า เพราะเราไม่รู้ครับบางคนเขาก็ไม่รู้อย่างใช้รถมานานๆเนี่ยเราบางที เทคนิคเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้สนใจหรอกครับ เราไม่รู้ นี่ใช้รถมาเป็น10 ปียังไม่รู้เลยมีปุ่มเล็กๆเนี่ยไม่ได้เคยอ่านมัน ประตูหลังนะครับไม่เคยอ่าน เนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ ต่อไปช่างที่ขี้โกงอ่ะก็จะ หรือว่าเอารัดเอาเปรียบเนี่ยที่ไม่แนะนำเอารัดเอาเปรียบก็จะได้ไม่โกงใครอีกต่อไปได้อีก ครับขอบคุณครับ